เดี๋ยวแม่เคลียร์อุปกรณ์ก่อนนะ เดี๋ยวให้พ่อน้องแก้ม ตัวนี้มีอยู่ จะมัดกล่องนะคะ คือกล่องเฮาฝามันแตก จะมาใส่เอาบ่ โอเค
ตัวนั้นที่มา ตัวนั้นดีบ่ล่ะ
ตัวนี้ดี
ไม่ได้ฝาปิดได้นะ
เออ ตัวนี้ดี เดี๋ยวมดนี่ถ้าวางคืนเอาแม่นบ่
แต่ว่ามันบ่หลายอันนี้เนาะ มันบ่พอ
มาแล้วค่ะ เพิ่นมาหาเจ้าของเพิ่น โอ้ย เพิ่นฮู้ปานหยัง เพิ่นคิดว่าจะได้กินแนวกินบ่นี่
โอ้ย
แล่นมาเลย
มีแต่แนวเปลืองคักบาด สั่งกากมันมาให้งัวบาดนี้ก็ให้เพิ่นกินนำบาด
คือให้เอื้อยลาวไล่เข้าคอกก่อนนะคะ แม่น้องแก้มบ่กล้าเข้าเนาะ เพราะว่าบ่แม่นกลิ่นที่เคยเลี้ยงเพิ่นนะคะ เบิ่งแค่ค่ะ นั่งแนมหน้าจอรออยู่บัดตานี้ บ่อน พู้น บ่ได้ย้านจักหน่อย พู้นค่ะ <laughs> นั่งแนมหน้าอยู่ค่ะ พ่อน้องแก้มกับแม่ก็จะเริ่มทำการจับหมูเลยนะคะ อันนี้ก็คือมาจับในไซส์รุ่น 3.5 ถึง 5 โลเหมือนเดิมเนาะค่ะ ก็จะยากๆ แหน่มื้อนี้จักหน่อย เพราะว่าแม่เพิ่นออกมาทางนอกนะ ก็คือจับด้วยความระมัดระวัง ย้านแม่เพิ่นหวงลูกแฮง แล้วก็จะแล่นมาใส่เฮานะคะ ก็บอกพ่อน้องแก้มอยู่ได้ค่ะว่าให้ระวังหลังให้แหน่นะคะ คอกนี้คือแม่ก็จับนำ ระวังหมูโตแม่นำนะคะ เพราะว่าเพิ่นออกมาเล่นทางนอกเนาะ คือเฮาก็จับแล้วเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ได้หมูมาหลายเติบค่ะ แม่ก็ได้ทำการเดินทางกลับแล้วนะคะ ขอบคุณพี่เพิ่นมากมายเลยค่ะ ที่โทรมาบอกแม่น้องแก้มนะคะ พ้อกันใหม่ในรอบหน้าค่ะ